เรียนอาจารย์ที่เคารพและผู้ชมทุกท่าน กระผม นาย Wuttipong จิตทอง นักศึกษาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต คณะวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คบ 3.11 ข มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อบทบาทวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน ในปัจจุบันงานด้านการพัฒนาชุมชนมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก เพราะสภาพปัญหาของการพัฒนาชุมชนนั้น เป็นวงจรที่ส่งผลกระทบต่อการเป็นลูกโซ่ จากความไม่รู้สู่ความจน และเป็นการเจ็บป่วย รวมถึงการมีผลกระทบต่ออันตรายในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นอุปสรรคในการพัฒนาชุมชน และประเทศ ดังนั้นทุกหน่วยงานและองค์กรต้องช่วยกันขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป โดยการให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชน การพัฒนาชุมชนคือ การถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจสู่ชุมชน เพื่อช่วยในการดำเนินชีวิตของบุคคลในชุมชน การส่งเสริมให้ชุมชนนั้นๆ มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้น คือการเจริญทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การพัฒนาชุมชนนั้น จะต้องพัฒนาทางด้านวัตถุ และพัฒนาทางด้านจิตใจ รวมถึงการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเข้าสู่ชุมชน ดังนั้นบทบาทวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน คือการนำความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้า มาถ่ายทอดในส่วนของความรู้ความเข้าใจ ในพื้นฐานของไฟฟ้าเบื้องต้น บทบาทของวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน สามารถทำได้หลายแบบ ในที่นี้จะกล่าวถึงการออกให้ความรู้ การถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของพื้นฐานทางไฟฟ้า การแนะนำในการติดตั้งข้อควรระวังต่างๆ สภาพปัญหาและอันตรายจากไฟฟ้า การให้ความรู้ในเรื่องของพื้นฐานทางไฟฟ้าแก่บุคคลในชุมชน เป็นการพัฒนาขีดความสามารถของชุมชนโดยการถ่ายทอดความรู้ แก่บุคคลในชุมชน เช่นการให้ความรู้ในเรื่องการเดินสาย การดูแล ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าเบื้องต้น ข้อควรระวังหรืออันตรายจากไฟฟ้า เมื่อบุคคลในชุมชนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของไฟฟ้าแล้ว ย่อมเกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เพื่อบุคคลเหล่านั้นจะได้ใช้ความรู้ในการดูแลระบบไฟฟ้าของตน ให้มีความปลอดภัยและใช้งานได้ดีอยู่เสมอ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อไป รวมถึงการให้ความรู้ในเรื่อง ของอันตรายไฟฟ้า เพื่อเป็นการป้องกันหรือบรรเทาอุบัติเหตุทางไฟฟ้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในภายหลัง ในการถ่ายทอดหรือออกให้ความรู้แก่ชุมชนนั้น ควรจัดตั้งกันไปเป็นคณะ หากคนที่มีความถนัดและเชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆ ออกให้ความรู้แก่บุคคลในชุมชน ทั้งนี้ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของบทบาทหน้าที่ของวิศวกรรมไฟฟ้าในการพัฒนาชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีความแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอบคุณครับ